ยำวุ้นเส้นเมนูขายดีหน้าโรงเรียนของหมีซี๊ดครับ เรามาลงมือทำเมนูนี้กันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำสะอาดลงไป จากนั้นนะครับเมื่อน้ำเดือดใส่หมูสับลงไปครับ ทำการรวนไปจนกว่าจะสุกนะครับ ระหว่างรวนเราจะทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและน้ำปลาครับ วันนี้นะครับหมีซี๊ดเลือกใช้เป็นน้ำปลายี่ห้อนี้เลยครับ หอมอร่อยครับ น้ำปลาทองหยอด จากนั้นใส่หมูยอลงไป ตามด้วยน้ำมะนาวครับ อันนี้สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะ และพริกซอยครับ ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ จากนั้นเป็นมะเขือเทศหั่นแล้วก็กระหล่ำปีซอย ตามด้วยวุ้นเส้นครับ และผักชีล้อม อันนี้บ้านหมีซี๊ดเรียกนะว่าผักชีล้อมนะครับ แต่คนทั่วๆไปเขาก็จะเรียกกันว่าขึ้นช่ายนะครับ อันนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่เห็นไหมครับว่าทำง่ายมากๆเลย เพียงแค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้แล้วครับ ปกติที่โรงเรียนของหมีซี๊ดนะครับจะขายถุงละ10 บาทนะครับ นี่แต่วันนี้หมีซี๊ดทำกินเอง ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ลองเอาไปทำตามกันได้นะ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซี๊ดด้วยนะครับ เป็นเมนูวุ้นเส้นที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆเลยในหน้าโรงเรียนของหมีซี๊ดนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeedcooking เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดครับ